ในชีวิตประจำวันของคนเรา พฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่คุ้นเคยหลายอย่าง ล้วนส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงในเรื่องของการกิน การนอน การออกกำลังกาย และการทำงาน ล้วนแล้วแต่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคร้าย เอ็น ซี ดี โรค เอ็น ซี ดี หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง คือกลุ่มโรคที่ไม่ได้มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อ หากแต่เกิดจากการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคร้ายมากมาย สำหรับประเทศไทยนั้น จากสถิติผู้เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีผู้เสียชีวิตด้วยสาเหตุอื่นเพียง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และผู้เสียชีวิตด้วยโรค เอ็น ซี ดี ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผลจากการสำรวจพบว่าผู้เสียชีวิตจากโรค เอ็น ซี ดี มีมากกว่า สามแสน คน ซึ่ง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นโรคความดัน สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือด แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าข่ายโรคอ้วน หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงต่อโรคเบาหวาน ซึ่งโรคร้ายในกลุ่ม เอ็น ซี ดี ที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุด ก็มีสาเหตุมาจากพฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นโรคตับแข็งที่เกิดจากการดื่มสุราจนตับไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไป โรคหลอดเลือดสาเหตุมาจากไขมันอุดตันในเส้นเลือด เป็นเพราะทานอาหารมัน โรคไตเรื้อรังเกิดจากการทานอาหารเค็มจัดต่อเนื่องเป็นเวลานาน โรคความดันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหัวใจ เกิดได้จากความเครียด ไม่ออกกำลังกาย พักผ่อนไม่เพียงพอ โรคมะเร็งปอด เกิดจากการสูบบุหรี่ โรคเบาหวาน เป็นต้นเหตุของโรคแทรกซ้อนหลายโรค เกิดจากการทานอาหารหวานจัดเป็นประจำ เพียงลดละพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ก็จะปลอดภัยจากโรค เอ็น ซี ดี ได้เอง